เป็นปลาหมึกที่เสียบไม้ย่างมันบ่
จ้า
อันนี้เป็นพริกหยวกเนาะที่เราซอยอันนี้เป็นมะนาวครับพี่น้อง
พริกเกลือพริกเกลืออยู่นี่นะ
เห็นบ่นี่อันนี้น้ำจิ้มเนาะติดตามนะครับผมเห็นบ่นี่พี่น้องเหลือแต่ปากมะนาวใส่พี่น้อง ไม่มีพริกแดงนะมีแต่พริกเขียว <laughs> แต่ใส่พริกแดงหน่อยให้เป็นสีแดงเนาะ
อืม
ติดตามอีกก็ได้จักหน่อยเดี๋ยวท่านกินง่ายดอกย่างก่อนเนาะ
บ่พริกเขียวสีละแสบ
อยากกินร้อนๆนี่ล่ะ
กินหอยหน่อยแหละ
อย่างกินห่อนๆ
ต้องเซฟดี
อยากกินไปนำนี่ล่ะตอนนี้ล่ะ
โอ้โห
ติดเตาเลยพี่น้องมาด้วยจ้าพี่น้องจ้ามากินน้ำกันจ้าพี่น้อง อันนี้ไก่บ่กินดอกเอาไว้ก่อนวันนี้จะกิน ปลาหมึกย่างก่อนพี่น้องครับผมไฟแจ้งบ่นี่ น้ำจิ้มเสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอา
โอ้นี่
ปลาก่อน
มันจะได้สิไปเบิ่งอันนี้หอย สิไปนอนเดินทางกันนั่น
ปลาหมึก พี่น้องปลาหมึกเสียบใหม่ครับผมพี่น้องเห็นบ่นี่ ปลาหมึกเราทำคล้ายบาร์บีคิวจ้าพี่น้องจ้าส่วนตัวนี้ก็เป็นกุ้งจ้ากระปื้อขึ้นมากระปื้อบาทเบื่อโทบเนาะ ภาษาแม่นเฮากระปื้อภาษาเลียวเฮากุ้งไทยกับกุ้งกันแหละกุ้งเสียบไม้กุ้งไม้เสียบ พี่น้องเดี๋ยวรอขึ้นเตาเลยพี่น้องครับผมจะน้อยพี่น้อง รอขึ้นเตาจะน้อยเลยพี่น้อง จวดนำกันพี่น้องจ้า
นี่ไอ้เก็บเอาโต๊ะอันมันเนี่ยอันหนึ่ง
โอ้ใส่มะนาวเลยป่ะ
ใส่แล้ว มันสมใดแล้วมันบ่ได้ใส่น้ำปลา
โอเคครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องนำกันจวดจ้า
กินสิ
มันมันนี่มันพี่น้องมันมันจ้าพี่น้องจ้า
พอได้กินน้ำเขาอยู่
พอกินเขา กินไปกินไป ยังได้อาบน้ำในเร็วอีกหน่อยเร็ว เลยเขียวอีก ใช้เข่านี่ตักเข่ากินน้ำ
เนี่ยไข่มัน
ไปบักนั้นขี่ซาเล้งไปหรือยางไป
ขี่ซาเล้ง
ไปใส่เลยฮัมตีเลย
ติด
เออ
เดี๋ยวตัวใส่ไฟแล้วมันมืด
เออใส่หันละเออ
บรรยากาศอะไรพี่น้องเนี่ยตอนค่ำพี่น้องเวลาผมมีลูกค้าเขาก็เฮ็ดกับข้าวกินไปพร้อมเลยพี่น้องกับผมนะ ว่าพอได้ขายของไปนำก็เฮ็ดกับข้าวไปนำพี่น้องเห็นบ่นี่ยามแลงบรรยากาศที่ร้านค้าจ้าพี่น้องจ้าให้บ่นี่ บรรยากาศยามเย็นก็อากาศดีพี่น้อง
เอานี่เด้อ
ปลาหมึกน่ะกินเอานะนิดหน่อย
มันนะ